ก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้คุณครูเอกวิทย์ก็จะมานำเสนอ ใบความรู้ที่3นะครับเรื่องประเภทเครื่องดนตรีสากล จำแนกประเภทของเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงที่ฟังนะครับ เครื่องดนตรีสากล เป็นเครื่องดนตรีที่มาจากชาติตะวันตกนะครับนักเรียนครับก็จะมีรูปร่าง และเสียงที่แตกต่างกัน แบ่งออกเป็น5ประเภทดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งที่อยากให้เรียนรู้จักก็คือ เครื่องสายนะครับประเภทเครื่องสาย เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง โดยการทำให้สายนั้นสั่นสะเทือนนะครับก็มีความตึงของสายทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันเช่น ไวโอลิน เชลโล แล้วก็กีตาร์นะครับไวโอลินก็จะมี4สายมีคันชักเอาไว้สำหรับสีให้เกิดเสียงนะครับ เช่นเดียวกับเชลโลเหมือนกันนะครับเชลโลนี่จะตัวใหญ่กว่าไวโอลินนะครับ กีตาร์มี6สายนะ ใช้ดีดนะใช้นิ้วดีดนะครับ เรามาฟังเสียงไวโอลินดูนะครับ เสียงไวโอลินนะครับ นี่เป็นเพลงเดือนเพ็ญเอาสั้นๆนะครับให้ได้ยินลักษณะของเขา ต่อไปเสียงเชลโลครับ จะมีคนนั่งเล่นเปียโนนะครับก็เป็น เปียโนก็เป็นเครื่องดนตรีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ส่วนข้างๆนี้ก็คือผู้บรรเลงเชลโล ครับต่อไปก็มาฟังเสียงกีตาร์นะครับเสียงกีตาร์ ครับก็เป็น เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายนะครับ มีทั้งดีดและสีอยู่ด้วยกันนะครับ เครื่องดนตรีสากลประเภทที่2เครื่องเป่าลมไม้นะครับเครื่องดนตรีจะทำจากไม้นะแต่ปัจจุบันก็จะมีการนำเอา ไม้มาแทน มีโลหะมาแทนไม้มีพลาสติกมาแทนไม้นะครับ อย่างเช่นคลาริเนตนะนักเรียนคลาริเนต ฟลุต ปีโอโบนะครับคลาริเนตนี่ที่เป่าของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับลิ้นจะทำด้วยไม้ไผ่ ส่วนฟลุตนี่จะมีรูเป่าอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนเป่าปากขวดดังเสียงฟลุตก็ จะเป่าดังได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ ปีโอโบนะลิ้นอยู่ตรงนี้ครับนะลิ้นทำด้วยไม้ไผ่เช่นเดียวกันนะ ไหนเราลองมาฟังเสียงคลาริเนตสิ มีผู้บรรเลงเปียโนคนหนึ่งนะครับ มีคลาริเนตอยู่ด้านซ้ายด้านขวาของเรา ต่อไปครับ เรามาฟังเสียงฟลุตดูซิครับฟลุตก็เป็นเครื่องเป่าลมไม้เหมือนกันถึงแม้ว่าตัวเขาจะทำด้วยโลหะก็ตามนะครับเราจัดว่าเป็นเครื่องเป่าลมไม้นะครับ เพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งนะครับนี่คือเสียงฟลุตเป็นเครื่องเป่าลมไม้นะครับ ปีโอโบเราฟังเสียงปีโอโบครับเสียงก็จะเป็นยังไง นี่ลิ้นของเขานะครับเป็นไม้ไผ่ประกบกันนะ เพลงลาวดวงเดือนนะครับปีโอโบ ต่อไปเครื่องดนตรีสากลประเภทที่3นะครับเครื่องเป่าลมทองเหลือง ตัวเครื่องจะทำจากโลหะนะครับเช่นทรอมโบนทรัมเป็ต horn horn บางครั้งก็เรียกว่า French horn นะครับ ทรอมโบนนะครับก็จะมีที่เป่าตรงนี้นะเรียนรู้เขาเรียกว่ากำพวด หรือ piece นะครับส่วนนี้จะเป็นส่วน ที่สำหรับชักตรงนี้นะครับยืดยืดหดหดนะชักเข้าชักออกถักไม่ให้เกิดเสียงไพเราะนะครับสูงต่ำทรัมเป็ตก็จะมีลูกสูบนะลูกสูบบังคับเสียงตรงนี้นะครับกด3นิ้ว นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง ตรงนี้ก็เป็น piece นะครับ หรือเรียกว่ากำพวดเหมือนกับทรอมโบนนะครับแต่ขนาดจะต่างกัน horn หรือ French horn นะครับนี่จะเป่าตรงนี้นักเรียน ตรงนี้เรียกว่ากำพวดหรือ piece นะครับ นี่เป็นเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ ลองฟังเสียงดูซิเสียงทรอมโบนเป็นยังไง เห็นไหมครับวิธีการเล่นของเขา ทรอมโบนครับเสียงต่อไปครับทรัมเป็ตนะลองฟังเสียงทรัมเป็ตสิ เพลงคุ้นๆเพลงอะไรนะ เพลงกราวกีฬานะครับนี่คือทรัมเป็ต ต่อไปครับเสียง French horn นะครับลองฟังเสียง French horn ดูครับ สังเกตนิ้วครับกดตรงนี้ เสียง French horn นะครับ เครื่องดนตรีประเภทที่4นะประเภทสากลประเภทที่4นะครับ เครื่องตี หรือเครื่องประกอบจังหวะก็ได้นะครับ อยากให้รู้จักก็คือ bell lyra นะครับ bell lyra ถ้ามี สายสะพายเขาเรียกว่า marching band นะเรียกได้2อย่างนะครับแต่ถ้าอย่างนี้ นะเขาเรียกว่า bell lyra นะครับมีไม้ตี bell lyra เป็นเครื่องตีที่ตีเป็นเพลงได้นะครับ กลองเบสหรือกลองใหญ่นะ อยู่ในวงโยธวาทิตหรือวงออเคสตราใหญ่ๆก็จะมี ฉาบนะครับ ลองฟังเสียงดูซิ อันนี้เป็นเสียงของ bell lyra นะหรือ marching band เป็น marching bell นะ marching bell นะหรือเรียกว่า bell lyra นะครับลองฟังเสียง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว bell matching bell นะคะ ยี่ห้อลูน่าค่ะ พร้อมสายสะพายราคาถูกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะคะ รุ่นนี้มี 30 คีย์ค่ะ
เขาเรียกว่า marching bell หรือว่า bell lyra นะครับก็ได้เรียกได้2แบบนะครับ ต่อไปครับเสียงกลองเบสหรือกลองใหญ่นักเรียนก็เคยเห็นอยู่ในวงโยธวาทิตนะ ลองฟังเสียงดูครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการตีโซน2นะครับหรือว่าตีโซนเข้าเพลงมาร์ชสำหรับเบ็ดดำนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ2 2 3 4
เสียงกลองเบสนะครับ ต่อไปเสียงฉาบครับเสียงฉาบ เสียงฉาบนะครับ เครื่องดนตรีสากลประเภทสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือเครื่องคีย์บอร์ดนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่มีปุ่มกดนะมีปุ่มกดสีขาวสีดำเห็นไหมครับมีปุ่มกดเป็นลิ่มเรียกว่าลิ่มนิ้วนะสำหรับกด นะครับ มีออร์แกนนะที่ครูอยากให้รู้จักวันนี้มีออร์แกนเปียโนนะ เปียโนเรียกว่าเป็นหลังนะเปียโนหลังนี้ นะครับ มีลิ่มกดเป็นสีขาวสีดำเหมือนกันนะลองฟังเสียงดูครับเอาฟังเสียงออร์แกนก่อนนะครับ ลองฟังเสียงออร์แกนครับ ต่อไปครับฟังเสียงเปียโนลองฟังเสียงเปียโนดูนะครับ เสียงเปียโนนะครับก็เป็นประเภทสุดท้ายที่คุณอยากให้รู้จักนะครับก็คือเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานที่3นะครับซึ่งไม่ยากเลยสำหรับนักเรียนที่ ได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนสามารถเปิดย้อนไปย้อนมาได้นะครับเพราะว่าคุณครูได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ ใบงานที่3นะครับดูนะครับวิธีการทำนะนักเรียนอาจจะทำลงในสมุดก็ได้นะครับหรือนักเรียนที่ปริ้นออกมาได้ก็ได้เลยนะครับสามารถปริ้นออกมาทำงานได้เลย นักเรียนก็วาดให้เหมือนนี้นะครับสำหรับนักเรียนที่ทำลงในสมุดหรืออาจจะแตกต่างจากนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องให้ลักษณะเส้นจะมีลูกศรชี้ไปอย่างนี้นะครับ ตามสดมหรือตามกรอบข้อความที่ตรงกันนะครับดูด้วยนะครับอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะเรื่องประเภทของดนตรีสากลทั้ง5ประเภทครูก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะให้พวกเราทำงานอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ